จะทำให้มึงยืนให้ได้สัตว์ โอ้มีนั่งด้วยเว้ย ลงล่างสิพี่น้อง ไปละกู แหมคนเดียวนี่กูลงทุนเหลือเกิน หัวแต่เอ้ย แม่ง For the fucking page เลยพี่น้องเดินมาหัวแตกเลยนะครับ มึงกะเอากูด้วยเลยเหรอ เฮ้ย ติดตลกไอ้สัส โอ้เก้าสิบเอ็ดแต่เก้ากากปะโอ้ยเก่งกันไปมั้ง เอาลูกอมไปให้เขาแดกหนึ่งเม็ดนะครับ ลูกอมรสน้อยหน่านะครับอร่อยมากครับรสนี้จะหวานเจี๊ยบเลย เอ่อผมไม่ทราบนะว่าหวานยังไงครับก็คุณคุณก็ลองเล่นใน พี บี นะครับแล้วก็ลองไปแดกลูกอมนี่เม็ดหนึ่งนะครับแล้วคุณก็จะรู้นะครับว่าความหวานเป็นยังไง เออมันก็จะเกิดเป็นโกโก้ครันนะครับ ลอยเขาไว้ศาสตร์ ยิงขู่ไปครับเฮ้ย ระเบิดคูณเปอร์ อ๋อแล้วควายแล้วมึงไก่ ก็จะมีไก่ไปยืนออนครับแล้วก็ทำให้ตายห่าหมูเลยนะครับ มันควายนะอย่างนั้นนะ ไปตามมันนะครับเราต้องแยกเดียวแล้วก็ใส่แม่งเลย แยกเดียวมานะครับเออเขาเรียกว่าน้ำแตกและแยกวงนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ควายเอ้ย โง่อีกแล้วติดโง่อีกแล้ว ควายเผือก ยิงคูณไปนะครับเราก็แยกคู่มานะครับแล้วไก่เดินออกมา ไม่มีไก่เดินออกมาสักตัวเลย For the fucking pit กูโดน M เอ็ม พี เจ็ด ยิงตายอนาถแล้วกู มานะครับต่อไปเราจะพบกับเอ่อการใช้ พี เก้าสิบ ระดับเอ่อกินเกียนนะครับ อ่ะก็ซ่อมไม่ได้นะครับคิดก็ซ่อมไม่ได้เอ้ยมันบั๊กเนี่ย โอเคนะครับแล้วก็ทำการซ่อมมือสั้นนะครับ ใช้พกกากๆเลยนะครับเพราะมันจะไม่เฟลเอานะครับ โอเคครับไปเราไปบู๊กันต่อนะครับในโหมดเอ่อช่างแม่งเหอะ อันนี้จะมาโชว์การใช้ พี เก้าสิบ นะครับ เออห้องนี้เล่นแล้ว โอ้เอาไงเดี๋ยวเนี่ยเอออยู่ขั้นหนึ่งดาวเดี๋ยว หลายคนเริ่มคิดแล้วนะครับมึงนี่แม่งเลวจริงๆเลยปล่อยให้เด็กเขาโดนยิงไม่เกี่ยวนะครับ ผมเจตนาดีครับให้เด็กเขาฝึกยิง เห็นไหมครับมาแรกๆมาทีแรกก็ได้ยิงหนึ่งตัว ไอ้เหี้ยแม็กเหลือตั้งสี่สิบแม็กเปลี่ยนทำไมวะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไก่แม่งหลอยไก่แม่งหลอยสัตว์ไก่ไก่ ไก่ไก่โหดเก็บสาม หัวสัตว์อะ โดนกูหลอยยังไม่รู้อีกกาก พ่อไก่เริ่มมาแล้วครับกูง้างระเบิดแล้วก็เอาน้อยหนาครับ <gasps> ขางแดกเลยกูเอาน้อยหนาให้เขากินไปหนึ่งเม็ดนะครับแล้วก็ไม่มีใครแดกเลยนะครับ มีไก่แดกน้อยหนาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับไม่รู้ของใครนะครับ วางน้อยหนาทิ้งไว้ก็มีหมามาเก็บไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการแดกน้อยหนาแต่ละครั้งมึงต้องลอยนะครับ กูขอแล้วกันไก่ตัวเนี้ย <gasps> เป็นสีที่หิวโอ้ชัดเลยมึงชื่อมึงนี่เฮี้ยมาก หนึ่งบ้าง ชื่อมึงนี่จังไรมากเลยเป็นสีที่หิว จังไรวะ For the fucking pig โอเคเราได้เก็บหัวมาแล้วนะครับแล้วก็มีไก่มาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ยิงแม่งเลยครับ ไอ้ควายกากใครๆก็หลบได้เออแต่ไอ้ควายนี่กูหลบไม่ได้นะครับกูกาก นี่มันโหดจังวะแม่งยศดาวกับชาติมาเกิดไอ้สัตว์ โหดเกินไปแล้วนะ โอเค เอาน้อยหน่าไปกินนั่นไงกูว่าแล้วมีไก่ลืนรับอีกหนึ่งตัวนั่นแหละมึงเอาไปแดกเลย ไอ้ควายเอ้ยเข้าไปแดก damage กูอีก ยิงขู่ไปนะครับ เวลาจะยิงนะครับระดับหัวไว้เสมอนะครับแล้วมึงก็ออกไป fail กับมันนะครับแล้วมึงก็โดนยิงหัวตายนะครับ นี่นะครับคือข้อดีของการเล่น พี บี นะครับ มึงไม่หัวมันหัวเองนะครับโอ้ เดินเดินมาอื้อ ควายเอ้ยยืนอาจจะกู โอ้ยลอยอ่ะพ่อมึงเหรอ ฉันไม่สู้แล้วมึงยิงกูอ่ะผ้ามึงเหรอไอ้สัสโอ้ยกูเพิ่งมาดูอีกทีว่ากู ยศดาวออกไปก็เหลือแต่ไก่ดีๆนี่เองนะครับ ไก่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆกูได้ที่หนึ่งอยู่นะครับ โอเคครับโอ้โหออกไปนี่เหมือนโดนกระสุนปืนนะครับ เอาลูกอมไปหนึ่งเม็ดนะครับส่องให้มันไปนะครับ หรือจะเป็นแบบเม็ดติดผนังก็ได้นะครับเอาไว้ไล่เอ่อแมงสาบนะครับแมงสาบแม่งเยอะนะครับแถวนี้ แล้วกูก็โดนแมงสาบยิงตายนะครับตายไปเลยครับนี่แหละครับไอ้ควายแมงสาบโดน เอ็ม พี เจ็ด ยิงตายนะครับ แมงสาบแม่งอนาถมาก อืม ใครจะกล้าขึ้นแมงบนโอ้ยควาย มึงเอาไปปืนอะไรไปบู๊กับชาวบ้านเนาะ เออกูกูก็ลืมไปว่าปืนกูยังกาอยู่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเวลาฟักคีออกมาเล่น เฮ้ยไม่ได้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  คลิปนี้เอ้ห้องนี้บอกแล้วนะครับว่าจะเล่น พี เก้าสิบ อย่างเดียวนะครับ เย้โหดหัวแตก แล้วเฟิร์นซุ่มยิงยิงหัวแล้วกูจะยิงหัวชาวบ้านก็ได้ไหมเนี่ย โอ้รีบเข้าข้างในด้วยนะครับไก่มันจะลอยลอยเยอะ ไม่เอาเควตกกันตรงนี้ก็ตายหาหมูหรอกมึง นั่นเนี่ยกูว่าแล้วกำลังจะลงพอดีเลยมึง จะชักไม่ชักครับชักจะชักมีดก็ไม่ชักนะครับชักปืนก็ไม่ชักนะครับสุดท้ายมาเจอแม่งก็ตายหาเลยครับ โอเค เฮ้ยนี่ไงหัวแตกไปควายกาก พี บี นี่ดีอย่างเสียอย่างนะพอมันดีตรงแบบความมันของมันเนี่ยนะครับเลือดพุ่งอะไรกระโชดอย่างนี้นะครับสำหรับพวกที่ไอโอ้ยสัตว์เลย โย่เบเชียส ไปเข้าทางหน้าด้วยนะครับไก่จะน้อยกว่านะครับ จะมีแต่ไก่กากที่ใช้สไนนะครับซึ่งมันก็รู้แล้วว่ากูอยู่ไหนนะครับ ไม่เอาดีกว่าเราเก็บระเบิดไว้เฉย อีนี่มันโปรนี่หว่าฮีโร่เกมอ่ะ โปรอีสัต